ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ ที่ 28 นะครับ มกราคม 2564 นะครับ วันนี้เราจะออกไปส่งสมุนไพรนะครับ ตอนนี้เราแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังรอเวลาออกไปส่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ สมุนไพรนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ หรือโทรมาเล่าถึงอาการนะครับ ว่าเป็นอาการยังไงเป็นมานานแค่ไหน แล้วก็เป็นระยะที่เท่าไหร่นะครับ เรายินดีจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ มีอาการยังไงก็สามารถโทรเข้ามานะครับ สั่งซื้อนะครับ หรือเล่าถึงอาการว่ามีอาการอย่างไรเป็นมานานแค่ไหนเป็นระยะที่เท่าไหร่ เคยรักษาที่ใดมาบ้างอายุเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ สนใจสั่งซื้อสมุนไพรนะครับ ได้ 2 ช่องทางคือช่องทางที่ 1 คือโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0847492667 นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางคือทาง ID Line นะครับ ID Line ID 0847492667 นะครับ ก็อย่าลืมท่านใดที่ทานแล้วนะครับ ดีหายก็ฝากบอกต่อให้กับญาติมิตรสหาย เพื่อนฝูงคนที่ทำงานด้วยกันนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ ก็ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับ สมุนไพรทานดีทานแล้วหาย ก็อย่าลืมบอกต่อด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่ตัดสินใจสั่งซื้อก็รีบตัดสินใจได้นะครับ เพราะว่าสมุนไพรของเราเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ 100% นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอให้หายทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ